คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคใต้ของไทยเนาะ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตไปไวๆ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นทีมงานเข้าไปช่วยเหลือ หรือผู้กระทบกระไพ ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ อันนี้ก็จากพี่น้องทาง สปป. ลาวเนาะ เฮาไปฟังเบิ่งเหตุการณ์เนาะ ที่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หาดใหญ่ไม่รอดแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดบิ๊กซีเอ็กต้า เป็นจุดที่สูงมากๆ นะทุกคน สูงมากๆ ทุกคนดูน้ำท่วมหมดแล้วนะคะ รถที่ทุกคนฝากไว้ตอนนี้ก็คือไม่เหลือแล้ว ตอนนี้ได้ยินเพียงเสียงฝนนะคะ เสียงขอความช่วยเหลือ เสียงร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงหมาเห่านะคะ มีเรือเข้ามาบ้างประปราย แต่ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ นะคะ แต่ได้ยินเสียงคนร้องช่วยด้วย ช่วยด้วยตลอดเวลา อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ารถจมขนาดนี้หมายความว่าน้ำไปครึ่งคันแล้วนะคะ นี่ โรงพยาบาลไม่เหลือแล้ว ทุกอย่างตอนนี้ไม่เหลือแล้ว วอนภาครัฐเข้าช่วยเหลือด่วนนะคะ ด่วนนะคะ ด่วนนะคะ ก่อนที่จะพบผู้เสียชีวิตมากกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะพบผู้เสียชีวิตมากกว่านี้
ก็ถือว่าหนักพี่น้องทางภาคใต้ของไทยเนาะ ก็คือน้ำนั้นท่วมขังหมดแล้ว อ้อมหมดแล้วเนาะ คือบ่มีบ่อนไปแล้ว มีแต่เฮือนหลายชั้นเนาะ ถ้าชั้นลุ่มนี่คือว่าน้ำท่วมหมด บ่เหลือหยังแล้ว ก็ยังเหลือแต่ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ขึ้นไป น่าจะเฮือนที่ชั้นเดียวนี่น่าจะอยู่บ่ได้แล้ว ลิบหลังคาเนาะ จมอยู่น้ำแล้วตอนนี้นะ ก็คือมีแต่เฮือนสองชั้นก็ใกล้สิท่วมหมดแล้ว ก็คือขอให้หน่วยงานเนาะ ที่กำลังเข้าไปช่วยเหลือเนาะ ให้ฮอดให้ถึงไวๆ เนาะ เพื่อให้พี่น้องชาวทางภาคใต้ของไทยนะ ให้ปลอดภัยหมดทุกคน ก็ขออีกเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจเนาะ จากพี่น้องชาวลาวเนาะ ที่บ่ได้ช่วยหยังก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่น้องชาวไทยสู้ๆ เนาะ สู้ต่อไปเนาะ